มันอยากเป็นหมา <laughs> โอ้ยพอดีเลยกำลังจะเล่าเรื่องนี้เลยเออ เออเห็นมันดิ้นอยู่มีใครส่งมาอยู่บอกว่าอยากเป็นหมาให้ได้ว่างั้นอยากจะไปแจ้งความ <laughs> โอ้ยหามึงเอ้ย เออ บอกมันเลยว่าด่ามันนั่นแหละ เออเอาเลยอ้วนเอาเลยอ้วนกูเชียร์กูเชียร์ <laughs> กำลังกำลังกำลังบันทึกเทปอยู่โอเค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  see you จุ๊บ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  โอ้ยบักอ้วน <laughs> บักอ้วนโตมาก่อนอื่นนะครับต้องกราบขอบพระคุณมากมายนะครับสำหรับการติดตามรับชมช่องเครือข่ายสกิดข่าวของเราทุกๆช่องนะครับ Thank you so much for watching my channel and group group channel ท่านผู้ชมที่เคารพครับโอ้โหผมกำลังจะเล่าข่าวพอดีนะครับท่านผู้ชมนะครับก็มีสายนะครับสายบักอ้วนนะครับโทรมานะครับบอกว่า มียูทูบเบอร์นะครับช่องหนึ่งนะครับอยากเป็นหมาก็คืออยากจะแสดงตัวเป็นหมาให้ได้ท่านผู้ชม <laughs> ก็คือช่วงนี้นะครับผมสังเกตดูแล้วนะครับยูทูบเบอร์ช่องนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับไปไม่ได้ไปไม่เป็นนะครับคืออะไรท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าไม่เหมือนเดิมนะครับการที่ไออะไออะอะไรนี่ก็ก็คือ คล้ายๆออกมาพูดเหมือนตัวเองดีตัวเองเด่นแล้วก็คนอื่นเสียท่านผู้ชมนะครับเนาะเพราะสังเกตดูแล้วท่านผู้ชมที่ผ่านมานี่คนดูเยอะท่านผู้ชมพักหลังไม่มีท่านผู้ชมนะครับเนาะไม่มีแล้วนะครับเนาะก็เลยทำไงเกิด ขัดสนนะครับตัวเองเคยเป็นอยู่เคยได้ได้เยอะแยะมากมายก่ายกองแล้วก็ไม่ได้ขึ้นมานะครับการทำยูทูบเบอร์นะครับถ้าทำแล้วรวยทุกวันทุกเดือนน่ะเขาก็ทำกันทั้งปีนั่นแหละฉะนั้นนะครับยูทูบเบอร์จึงนะครับ ไม่สามารถบอกรายได้ให้กับใครได้ว่าเขาจะต้องได้เดือนเท่านั้นเท่านี้แล้วก็มันผิดกฎของ YouTube ด้วยเพราะว่ากฎของบ้านเขานะครับเขาไม่อยากให้ประชาชนนะครับหันมางมงายแล้วก็มาเล่น YouTube กันนะครับให้เสียการเสียงานเสียงานหลักประจำบางคนนะครับเออไปเป็นครูท่านผู้ชมลาออกจากครูไหมนะครับเอามาเป็นยูทูบเบอร์ท่านผู้ชมนี่มันสมองหมาปัญญาควายหรือเปล่าเนี่ยนะครับอาชีพที่มันมีเขาเรียกว่ายั่งยืนนะครับอาชีพข้าราชการนี่ถือว่าดีนะครับท่านผู้ชมไปลาออกมาทำ YouTube มันโมเมนนะครับอันนี้โมเมนนะครับพอมาทำปุ๊บนะครับแรกๆมันก็ได้อยู่มันเป็นกระแสที่ข่าวดังมันพอได้อยู่พอพักหลังๆนะครับนำเสนอข่าวที่มันสเปะสปะอันที่ไม่เป็นจริงก็เอามาปั้นเป็นเรื่องนะครับท่านผู้ชมแล้วที่สำคัญท่านผู้ชมนะครับบางช่องนะครับเอ่อ ทำมาหากินไม่ได้นะครับอยากจะเป็นหมาทันทีก็คือ <laughs> อยากจะไปเอ่อไปแจ้งความไปฟ้องร้องเขาเพื่อจะเอาเงินนะครับเอ่อเข้าในบัญชีตัวเองนะครับหากินแบบนี้ก็ได้เหรอครับมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่นะครับมันว่าเป็นตาที่แตกนะครับท่านผู้ชมไม่เป็นตาที่แตกเพราะว่าอะไรท่านผู้ชมเออหาเรื่องราวดีๆสิเอาไปลงนะครับไม่ใช่ไปด่าเขาแล้วก็เออไปขอโทษเขาเออไปคล้ายๆแบบไปโจมตีเขาไปขอโทษเขาเขาก็มองดูนี่ครับว่าสิ่งที่ตัวเองทำน่ะตัวเองไม่ไม่ดูให้มันลึกให้มัน ให้มันเข้าไปในเนื้อหาเขาว่าเขาเอ่ยถึงอะไรไม่ใช่เขากำลังออกมาวิพากษ์วิจารณ์อันนู้นอันนี้ตัวเองขัดหูขัดจมูกนะครับไปบอกเขาว่าเฮ้ยมึงไม่ผิดนะไอ้ช่องนี้มึงนำเสนอข่าวไม่ดีนะมึงต้องช่องกูมันถึงจะดีมันไม่ใช่นะครับคุณต้องฟังก่อนนะครับอยากมีประเด็นกับใครก็คืออยากจะมีกับคนนั้นให้ได้อย่างนั้นมันไม่ได้นะครับมันก็เรียกว่า เขาบอกว่าถ้าลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอนมันก็ไม่ผิดนะครับท่านผู้ชมไม่ผิดนะครับเพราะว่า
สวัสดีค่ะช่องแม่น้อยอุดรสกิดข่าวนะคะ
พ่อแม่ก็สั่งสอนอยู่แต่ว่าลูกเนี่ยน่าจะไม่ฟังครับพ่อแม่ก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวแบบนี้นะครับเนาะยังไงก็อ้วนนะครับ
มาฟัง เชฟยันเล่าข่าวให้เราฟังด้วยกันนะคะ มาฟังกับแม่น้อยอุดรสกิดข่าวนะคะ
สู้ๆนะลูกนะ
แล้วก็ไปเป็นกำลังใจช่องเชฟยันสกิดข่าวให้เยอะๆนะคะ
เออนะครับ ก็อย่าอย่าให้มันรอดไปนะครับเออถ้ามันกระทำความผิดเราก็คือนะครับ
ไปดูต้นฉบับให้เยอะๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใหม่ N.